นี่ผมมาอยู่ถนนมังกรครับ ถนนมังกร มันอยู่แถวไอ้ วัดมังกรล่ะครับนี่ครับ หรือว่าถนนเจริญกรุงล่ะครับ แต่ว่านี่เขาเอิ้นซอยถนนมังกรครับทะลุออกไปพุ่นก็สิเป็น ทะลุออกไปพุ่นเป็นไอ้เยาวราชนะครับผม มื้อนี้สิมาเบิ่งหินครับมาหา หินไปถักสร้อยครับพวกหินธิเบตนะครับผู้ใดสิมากับมานี่โลดครับนี่วัดมังกรข้ามไปฝั่งนั้นกับแม่นวัดมังกรครับ ถนนเจริญกรุงนี่ครับผมเข้ามาซอยนี่ถนนมังกรนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวเห็นอยู่ครับ นี่ครับสร้อยทั้งสร้อยเลยครับ ร่วมหินทุกอย่าง มาเลือกเอาเลยครับผม เบิดสร้อยเลยหินต่างๆหินมงคลต่างๆครับ
นะ ตกใจ ตกใจทำไมวะ เสียงดังหน่อยผมตกใจ มาตกใจ สวัสดีครับ
มีทุกอย่างอ่ะพี่น้อง พวกหินข่อยหินสีต่างๆครับ เอาไปห้อยใส่สร้อยได้ครับ
พอได้ไม่ทองครับ
โอ้ยอยากไล่เสียงรถบาดเนี่ย
พอได้
หินนั่นนี่ครับ กระดูกก็มีผลขายยกถุงเลย อ๋อ นี่ครับเศษหินก็มีเป็นถุงๆสำหรับเขาเสียวไปห้อยเป็นสอยเป็นใดอย่างสินะครับ เห็นหลอนซ่อนครับผม เป็นแบบกำไลก็มีเลย เป็นกำไลเป็นแหวน เป็นหอยแบบสำเร็จก็มีครับ พวกนี้เราเอาไปอัน ห้อยเป็นสร้อยถักก็ได้ครับ ผสมกับเสือกเคียนครับผมก็สีสวยไปอีกแบบ นี่ครับ ขายดีครับ
เดียว
เจนี้ของผม2 เส้น ครับ
เธอต้องขายแพ็คก้อนเนี่ย1,500
อันนี้มาซื้อบ่หลายเส้นแล้วครับซื้อหินธิเบตครับ นี่ครับ มีหลายแบบหลายขนาดครับผม เอามาเลยสร้อยเดียวเลือกไปเบิด
ไม่ใช่อะเวลาซื้อเวลาว่าไปขายนี่เขาก็ขาดทุนเลยนะเขาก็ต้องเอาน้อยหน่อย พอขายได้ไงเราก็ อย่างนี้อยากขาย เดี๋ยวไปถึงมันลืม ไอ้นี่นะถ้ายังไม่หมดนะว่าจะเอา 300
คุณครับทั้งสร้อยเลยครับ เป็นตลาดซื้อขายเลยครับ หินแท้ครับผม
มิลเท่าไหร่ ร้อยเดียวเอง เดี๋ยวเอาจริงๆเขาก็บอกอันนี้
นั้นหินอะไรเจ๊
อันนี้อยู่นะใคร อย่ายิงเขาดิ ไว้ก่อนเลย
นี่ครับ160ใช่ไหมครับ
รูใหญ่นี่ไง
อืม
ใช่เพราะว่าลูกค้า เขาถามว่าทำสร้อยพระเยอะ
อืม นี่เม็ดใหญ่180 180เอาเส้นนี้ครับ
ขอโทษนะพี่ แต่ถ้าพี่มีพลอยพี่จะไปไม่ถึงไหนสักทีอะ
นี่ครับพวกอะไรก็มีนะครับอะไรสีทอง อะไรต่างๆครับ
นี่พี่ว่ามีขาย โอเคนะสวยนะ นี่เท่าไหร่นะบอกเขาหน่อยนี่100 เดียวสีส้ม100 เดียวถ้าสีเขียว120 มันเป็นคาเนเลียน อาเกตเออใช่ใช่แต่อาเกตจำกับน้ำตาลมันจะแพงหน่อยเกต
นี่ครับพี่น้องมือนี้แนวใดโอ้เดี๋ยวก็จะไปห้อยเป็นสอยครับ มีหินธิเบตแล้วก็หินอันนี้เขาเอิ้นหินอันเอียงล่ะ หินทรวดีนำครับผม กับอีกหินธิเบตอีก2 เส้นครับ มื้อนี้เบิดเงินหลายอยู่ครับพี่น้องเลยครับผู้ใดสนใจสิมาซื้อก็มาได้เลยครับเข้าไปซอยนี่แหละครับผม เนี่ยถนนมังกรทะลุออกมานี่ก็เป็น เจริญกรุงครับถนนเจริญกรุงนะครับนั่นฝั่งตรงข้ามก็เป็นไอ้ วัดมังกรนะครับมาง่ายๆครับผมพี่น้อง เนี่ยครับเข้าไปในซอยนี่เลยเป็นมีหินเบิดซอยแหละครับพี่น้อง เพื่อนๆ FC คนใดสิมากอะ โทรมาถามผมก็ได้ครับผมคันบ่เข้าใจ อันมาบ่ถือครับ โทรมาถามผมได้ครับบอกเส้นทางได้ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผม มาซื้อหิน เอาไปห้อยสอยครับ เบิดหลายบาทอยู่ครับมื้อนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขคนเด้อครับผม